เดี๋ยวเรามาดูนะครับทีนี้ผมก็จะลงจากรถแล้วนะครับเนื่องจากว่าเราฝึกพื้นฐานผู้เรียนไปเรียบร้อยว่าเริ่มขยับรถเริ่มอะไรเป็นเรียบร้อยหยุดรถได้เดินหน้าถอยหลังได้เราก็จะมาวัดผลว่าตอนนี้นะครับสามารถที่จะอยู่คนเดียวแล้วก็ปฏิบัติได้หรือเปล่า เดินหน้ารถแล้วก็ไปหยุดตรงกลวยแรกที่เราเคยฝึกนะครับตั้งหน้าให้ตรงนะ ขยับรถเท่าที่เราทำได้ครับไปเรื่อยๆช้าๆไปเรื่อยๆตามที่เราทำได้ สังเกตดูนะครับว่าเริ่มมีความมั่นใจในตัวเองแล้วก็ขยับรถมาได้นะครับ ก่อนหน้านี้เราฝึกกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าถอยหลังได้ไหมนะครับเดินหน้าได้แล้วมาดูกันถอยหลังนะครับ นี่กำลังงงๆกับเรื่องเกียร์อยู่นะครับเพราะว่ารีโวตัวนี้จะเข้าเกียร์ยากจริงๆนะครับแต่ว่าก็ ไม่เท่าไหร่แล้วครับฝึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็รู้เองนะครับ ค่อยๆคิดนะครับไม่ต้องรีบ นี่ไม่ใช่ว่าถอยธรรมดานะครับถอยในที่ที่แคบที่มีการวางกรวยไว้นะครับ นี่ก็คือการถอยหลังเบียดฝั่งเดียวนะครับ นี่คือมันชิดซ้ายเกินไปนะครับแต่ว่าซ้ายมือเรานะครับแต่ว่าขวามือคนขับ แต่ว่าไม่มีการเฉี่ยวชนก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แต่ยังไม่ดีพอในเรื่องของการกะ การมองซ้ายขวานะครับผม ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะเรียนกับครูต้านะครับติดต่อเข้ามาที่ ศูนย์ แปด แปด สาม สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง นะครับ ขณะนี้เราอยู่ที่อำเภอสร้างคอมนะครับสร้างคอมจังหวัดอุดรธานีนะครับผม ก็จากคนที่นั่งรถอย่างเดียวนะครับตอนนี้ถึงเวลาได้มาขับแล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้จ้างเขาขับอย่างเดียวนะครับไปไหนมาไหนก็หมดไปเยอะแล้วนะครับได้งวดรถหลายงวดแล้วนะครับจ้างเขาเนี่ย ยิ่งเข้าใกล้ยิ่งจะหมุนหนีพวงมาลัยไปเรื่อยให้มันตรงๆก็พอ อันนี้แหละคือความตัดสินใจของเราอ่ะเราคิดว่ามันจะชนไงเราเลยจะหนีใช่ไหม เราไม่ต้องหนีไปไหน
มันกะบ่ถืก
เออนั่นแหละไม่เป็นไรอาถอยหลังกลับครับ รอบนี้การถอยก็ดีขึ้นแล้วครับเพราะว่าการแบ่งซ้ายขวาเท่ากันนะครับใช้ได้ ก็ จังหวะการปล่อยคลัตช์ก็กำลังดีนะครับแต่ว่าอย่าให้เร็วกว่านี้นะ ไปวนรอบนึงครับในสนามนี้นะครับ ไปวนมาแต่ผมจะยืนรออยู่จุดนี้นะครับถ้าในขณะที่เลี้ยวถ้าเลี้ยวไม่ได้เราก็ หยุดรถไปเลย เข้าใจป่ะครับถ้ามีอะไรผิดปกติจากการเลี้ยวนี่ให้เราหยุดรถก่อน แล้วก็ห้ามเร่งคันเร่งนะครับอ่ะไปเลยครับเรื่อย
ค่ากวยไปบอก
ๆแมนครับแลนไปธรรมดาบ่ต้องซิกแซกบ่ต้องหยังเลยเด้อวนเล่นในสนามเอาพื้นฐานแรกๆที่เราที่ผมฝึกให้เอามาใช้งานครับไป ไม่ต้องซิกแซกแต่ว่าผ่าแค่ตรงนี้ก็พอ สองกลวยนั้นก็ไม่จำเป็นต้องซิกแซกไปเรื่อยๆได้หลบมันนิดนึงก็ไปได้ อันนี้เป็นการให้ดูนะครับการ ขับรถวนนะครับในพื้นที่กว้างนะครับเพิ่งก่อนหน้านี้ผู้เรียนก็อยู่กับผมนะครับตอนนี้เรามา ให้ดูทักษะว่าดีขึ้น นะครับจากคนที่หัดขับไม่เป็นเลยนะครับไม่เคยหัดรถมาก่อน นะครับตอนนี้ก็เริ่มมีความมั่นใจแล้วก็เนี่ยนะครับ ก็จะไปได้อย่างนี้แหละนะครับ นั่นนะครับก็อยู่กลางสนามคนเดียวนะครับก่อนหน้านี้ผมก็ฝึกให้หมดแล้วนะครับเรื่องการใช้พวงมาลัยนะครับการหยุดรถการอะไรใช้ใช้ทั้งหมดมาเรียบร้อยตอนนี้เราปฏิบัติด้วยการทบทวนทักษะที่ได้เรียนเมื่อกี้นะครับว่าทำได้จริงหรือเปล่านะครับ ซึ่งมันก็หมายถึงทักษะที่ผู้เรียนนั้นจะเอาไปขับรถในขณะที่ตอนที่ไม่มีใครอยู่ในรถซึ่งก็นะครับหลังจากที่ อยู่คนเดียวก็จะสามารถขับได้นะครับ โอเคครับจอดรถเลย ดีมากครับเข้าเกียร์ว่าง แล้วก็ดึงเบรกมือปล่อยเท้าได้เลยนะครับ เดี๋ยวเอากระจกขึ้นด้วยครับบัดนี้กระจกขึ้นทั้งสองข้าง ก็สำหรับเทปนี้นะครับฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันนะครับตอนนี้ก็เกือบบ่ายโมงแล้วนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มนะครับให้ผู้ขับขี่นะครับ ตอนนี้รถจอดอยู่จุดนั้นนะครับจะให้เดินมาตรงเดินหน้ามาตรงจุดนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คว่าผู้เรียนเนี่ยลืมเบรกมือหรือเปล่าหรือขยับรถมาแค่ขยับมาได้นะครับ อาจจะมีการลืมอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูว่าผู้เรียนนะครับมาได้แบบไหนมาได้แบบถูกต้องหรือว่าแบบว่าจะต้องได้รับการแนะนำนะครับเห็นไหมครับ มีการตีวงเลี้ยวเพื่อที่จะเลี้ยวเข้ามาในจุดนี้นะครับนี่เป็นจุดสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดติดตามให้ครูต้าด้วยนะครับถ้าอยากจะเรียนก็โทรเข้ามาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด สาม สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง นะครับ ไลน์โทรเบอร์เดียวกันนะครับติดตาม Facebook ชื่อเดียวกันนะครับครูต้ามหาสารคามสอนขับรถยนต์นะครับผมสอนประจำอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามนะครับที่นี่มาตกลงกันได้ถึงมานะครับจังหวัดอุดรธานีนะครับอำเภอสร้างค่อม ถือว่าทำได้นะครับ